การนมัสการท่านอาจารย์ ขอเรียนถามว่าพระใช้ตาลปัตรในกรณีใดหรือบทสวดตอนใดเพราะส่วนมากเห็นพระมหานิกายใช้แต่ธรรมยุทธ์ไม่เห็นใช้ขออุบายในการละความรักโลภโกรธหลง ในการยึดถือตัวตนเพราะจะใช้อารมณ์เหล่านี้ก่อนจะมีสติระงับทานการนมัสการอนุโมทนา ตาลปัตร ในในความรู้สึกของอาตมาก็ดีหรือว่าในอดีตนั่นก็ดีในสมัยพุทธกาลสมัยก่อนเขามีใบตาลเรียกว่าตาละตาละมันร้อนมาเขาก็เอามาวี เป็นเครื่องถือของพระผู้เฒ่าในหน้าร้อนก็เอามาพัด ต่อมาก็มีพระผู้น้อยให้ความเคารพก็เป็นพระประธาน เดินไปก็ถือไปไปพัด ให้ท่านเย็นทุกวันนี้ควรจะใช้พัดลมนั่นแหละแทนตาลปัตรดีที่สุดยามร้อน ที่นี่ พอพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีทั้งหลายมีความเลื่อมใสก็ประดิษฐ์ประดอย เอาพัดใหม่มาให้ทำเป็นผ้าใสด้วยด้ามงาช้างก็ไปอีกวิจิตรพิสดารขึ้นเรียกว่าพัดวิราชินี พัดที่วิจิตรพิสดาร ความจริงไม่ได้จำเป็นเอามาบังหน้าอะไรอาตมาไม่เคยใช้เลย รำคาญซ้ำ เอามาบังหาสแตกหยังกันจากอายปานนั่นก็จะไปเฮ็ดหยัง ไปเทศอยู่ที่กรุงเทพวัดมหาธาตุ เขาเอามายื่นให้อยู่บนตำหนักสมเด็จอ๋อเอามาข้างเอามาเสียบไว้ตรงนี้มาถือหาสแตกยังถือเพอเวอร์เพเวเกะกะรำคาญไปหมด ถ้าสวดบ่ได้ก็จะไปสวดให้หยัง สิอายอย่างอายก็ควรจะอายชั่วอายความชั่วไม่ควรจะไปทำชั่วจะอายหน้าอายตาคนมีศีลไม่อาย บุคคลผู้มีศีลอันดีงามย่อมแกล้วกล้าในทุกชุมชนไปไหนก็ไม่อายใครจะมาโจทย์อะไรเราเราทำดีมาตลอดไม่ได้ทำชั่วอะไร ถ้าทำชั่วไปแล้วบังไว้มันก็อายอยู่ดอกคือเก่ามันนั่นแหละ เพราะเหตุนั้น มันเป็นประเพณีโบราณถือสืบๆกันมาแบบเถนสองบาท ทำไมเรียกว่าเถนสองบาท สมัยโบราณพระเถระท่านถือวินัยคือเมื่อบาทมันแตกร้าวเกินพิกัดที่พระพุทธเจ้าอนุญาตก็จะได้อุดมิฉะนั้นจะได้เปลี่ยนใหม่ ท่านฉันเวลาใดท่านล้างแล้วก็มองส่องดูมันมีรูรั่วตรงไหนมันใหญ่ขนาดไหน ทีนี้ผู้ที่อยู่ข้างหลังหนุ่มๆน้อยๆก็ฉันอิ่มปั๊บล้างเสร็จก็เอามาส่องจากซองยังเป็นผ้าซอง ซองคู่มือแตกบ่แตกก็ยาวหัวมาซองเรียกว่าถือสืบเสือกันไปเหมือนเถนสองบาท คนเดินตามกันไปหลายๆคน คนที่เป็นหัวหน้าเลือดดำเดาเลือดจมูกไหลแกก็เลยแหงนหน้าเดิน คนตามหลังก็นึกว่าแกเห็นอะไรก็แหงนหน้าอีกคนสองก็แหงนอีกสามก็แหงนเป็นฝูงเลยเนี่ย ทีนี้คนที่เลือดหยดก็มาถามว่าแงนทำไมอ้าวท่านแงนทำไมล่ะอ้าวท่านแงนทำไมล่ะนึกว่าท่านเห็นอะไรอันนี้มันก็เรียกว่าเห็นสองบาทแงนหน้าเลือดดำเดาย้ำไว้ให้ดีๆไม่จำเป็นไม่จำเป็น ทีนี้ก็ยิ่ง พิเศษไปใหญ่พัดเจ้าคุณพัดพระครูพัดอะไร เองนะก็เลื่อนท่านองค์นั้นเป็นพระครูท่านองค์นั้นเป็นเจ้าคุณแห่แหนแตนแตกันฆ่าควายตายสิบตัวได้เป็นพระครูฉลองพัดควายตายไปอีกสิบตัว เอามาฉลองให้หยังเป็นยังจะบเสียงไว้ดีๆหันจากอาย ยศช้างคุณนางพระมันก็เห่อเหิมกันไปเป็นธรรมดา